กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่ผม KonoSuba นะ Fantastic นะ Day นะเซิร์ฟ Global นะเปิดซบรัฐมันที่ออสเตรเลีย2ระบบนะภาษาอังกฤษนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะแต่ว่าเกมเนี่ยพิมพ์คำว่า KonoSuba นะใน Google ใน App Store เอ้ยไม่ใช่ดิ ใน Cool App นะฮะพิมพ์ชื่อใน Cool App แล้วก็ดาวน์โหลดมาก่อนเข้าเกมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ออสเตรเลียไว้ให้นะ VPN เนาะ ก็ไม่ได้ยากครับผม ก่อนจะเข้าเกมก็เปิดลิงก์ VPN เสร็จปุ๊บแล้วก็ ดาวน์โหลดนะฮะ ดาวน์โหลดอย่าเพิ่งปิด VPN นะให้มันดาวน์โหลดจนเสร็จเลยนะฮะแล้วก็ปิด VPN ไม่ได้ด้วยนะต้องเล่นไปเรื่อยๆ นะเปิด VPN เล่นนะ ยังไงก็เป็นแอปที่ดีอยู่นะแต่ว่าถ้าใครจะเล่น7มันจะฟรี7วันเนาะ ก็มาเล่นเกมนี้ได้ฟรี7วันนะผมเนาะถ้าใครอยากจะต่อสัญญาก็ประมาณ90กว่าบาทเองนะผมสำหรับ VPN อันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะ แล้วใครเล่นในโปรแกรมลองแนะนำให้เล่นโปรแกรม Nox นะเพราะว่า LD Player อะไรต่างๆเล่นไม่ได้ มันเล่นได้เฉพาะอันนี้ผมเนี่ย Nox นะฮะผมก็จะ stream นานจะทำคลิปนานแล้วแหละสำหรับเกมนี้ตั้งแต่เปิดมาเนาะแต่ว่าแม่งเสือกไม่มีโอกาสนะฮะผมว่าทำไม BlueStacks มันเล่นไม่ได้ผมก็นึกว่าทำไม่ได้ที่ไหนได้ อันนี้เลยครับผม นี่เราสามารถเล่นนี้ได้เลยนะ ใน Nox นะใน Nox BlueStacks ส่วนมือถือก็เล่นได้เลยครับไม่มีอะไรนะ ก็ใครจะเล่นใน BlueStacks ก็ Copy นะฮะไปโหลดในชื่อเกมไปโหลดใน Cool App พอโหลดใน Cool App เสร็จดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะฮะอย่าเพิ่งเข้าเกมเปิด VPN ก่อนครับออสเตรเลียนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ VPN นะสำหรับฟรี ก็จะเข้าเกมได้เลยเนาะประมาณนี้ครับผมเนาะ อันนี้ก็เกมนี้แนะนำนะระบบนู่นนี่นั่นนะก็เป็นเกม IP ชื่อดังนะหลายๆคนที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็เฮ้ยแต่ว่าเซิร์ฟลื่นมากนะ ไปลุยกันเลยนะครับผม มาตอนแรกก็ มันจะให้ตัวละครมานะตอนแรกนะให้เปิดกระชามานะผม ก็เปิดกระชาได้ขอบทอง3ตัวนะ สวิตช์เชงนะผมจะเปลี่ยนเชงก่อน อ้าว เปลี่ยนตัวละครเอาตัวอื่นได้ไหม เนี่ยที่ผมเปิดได้ขอบทองนะ ขอบทองไหนวะตัวไหนวะ นี่ขอบทองมีตัวนี้ นี่ แล้วก็เปลี่ยน ตัวนี้นะฮะที่ได้ขอบทองมาแล้วก็ตัวนี้ ขอบทองอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ มี2ตัวเองครับขอบทอง มี2ตัวเหรอวะผมเห็นว่าผมมี3ตัวนะเนี่ย เอาตัวนี้แล้วกันเหมือนตัวฮิวนะผม ลุย ก็เป็นเกมที่เขา อยากเล่นกันมากนะรอให้เข้า store global แบบ ทางการนี่เป็น soft launch ของเปิดจริงแล้วนะของออสเตรเลียนะฮะ อ๋อมันให้เลือก นี่ไงจิ้มทีเดียวตายเลยครับผม ภาพสวยมากนะ ใครเป็นสาวกการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ควรพลาดนะ นี่ฟันโชว์ทีเดียวหาย <laughs> ง่ายเกินไปไหม ฉากก็สวยดีนะแต่ว่าเอ้ยแม่งมี3 wave เหรอครับผม จิ้มไปก่อนเลยโชว์ ธาตุไฟโชว์นะฮะ โอเค ผ่านง่ายๆครับสบายๆนะก็รู้สึกว่าได้มาทดสอบเกมนี้นะได้มาเล่นแล้วนะก็รู้สึกว่าโอ้ประทับใจมาก <laughs> กว่าจะเข้าเกมได้นะผมก็ต่อ VPN ตั้งหลายทีนะมัน BlueStacks มันไม่ได้นะ พอมาเปลี่ยนเป็น Nox ปุ๊บอ้าวได้เฉยนะ วนไป LD Player วนไป Mumu วนไปตั้งหลายอันนะ ไม่ได้เลยครับ พอมาเป็นNox นี่ได้ครับเล่นสบายเลยลื่นปื๊ดเลยนะผม เพราะผมไม่ได้ใช้ Nox นานมากนะผม นี่ทีมนะมันก็ให้เราดู ทีมมีอะไรนะฮะ อันนี้เปิดปาร์ตี้นะฮะซ้อม อันนี้ character นะผม นี่ฮะ มีตัวไหนบ้างอะไรเงี้ยเนาะ โอ้สวยสดงดงามหลายตัวละครนะฮะ quest ก็รับของนะฮะไม่มีอะไรเกมนี้เล่นง่ายนะฮะ quest ต่างๆ home มีอะไรทีมมีอะไรก็กดดูเอานะผมเนาะ การต่อสู้ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะผม แจกของขวัญมา1กล่องนะผม น่าจะเป็นเพชรนะ ใครเล่นเรื่อยๆก็สามารถเก็บเพชรเปิดกาชาได้นะ ว้าวแจกเพชร100อันนี้ล่ะ แจกให้เปิด10ใบนะ ใช่ปะ ไม่ใช่ว่ะ story มีอะไรที่เราผ่านไปก็รับของ character ก็กดดูได้นะเนี่ย กดดูได้แล้วก็น่าจะมีของด้วยนะผม เดี๋ยวนะมีเสียงรถแห่อะไรมาเนี่ยขออภัยด้วยนะ มันได้อยู่ในห้องอัดนะอยู่ห้องธรรมดา ไปเล่นดีกว่า แรกๆก็ยังไม่มีอะไรครับไป story เดี๋ยวระบบต่างๆก็จะเปิดล็อกขึ้นเรื่อยๆนี่เดี๋ยวจะมีด่าน challenge ฟาร์มของด่านนู้นด่านนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คล้ายๆ Princess Connect นะแต่รูปแบบ ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะ ก็คล้ายอยู่นะผมว่าแต่รูปแบบตัวละครไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่ ผมก็ตัวขอบทองลง2ตัวเลยนะ เป็นเวทกับเป็นหอกนะ อันนี้คืออะไร นี่เฮียกลางโลบาเรียเพื่อน โอ้โหนี่ติดคี200นะครับผม skill ไม่ได้หวือหวามากนะ นี่เห็นไหม อันนี้ฮิวเปล่า ฮิวจริงๆด้วยครับผม มีตัวฮิวตัวนี้ผมแม่งโชคดีมาก เปิดได้ตัวขอบทองตัวฮิวมาเลยนะผมเนาะ เราใช้ skill จิ้มไปก่อน ต่อไปก็นี้ก็จิ้มต่อโชว์ ด่านหนึ่งก็ง่ายอย่างนี้แหละเนาะ แต่ตัวนี้ฟันแรงเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวละคร เอามาลงแทนตัวนี้ด้วยเนี่ย โอเคเน็กไปเลย มันยังไม่แนะนำอะไรก็เน็กเน็กเน็กไปเรื่อยๆนะเล่นด่านเรื่อยๆ ก็น่าเล่นนะถ้าเข้าไทยก็น่าเล่นมาก turn-based แบบนี้ ผมก็แนะนำข่าวสารไปแล้วเนาะอยู่ๆมันก็เปิดจริงแล้วนะ อ่ะต่อไป มันเป็นด่านหาเงินนะผม ลองเข้าไปดูเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ยังไม่ค่อยสะใจนะ อันนี้ไม่เอาจะเอาขอบขาวนะขอบส้ม ไม่เอานะ เอาขอบขาวตัวนี้มาใช้ก่อนนี่ลองดูนะเปลี่ยนใช้ทีละตัวนะผม ก็ตะกี้เป็นด่าน challenge นะเข้ามาก็เป็นด่านเก็บของนะ เล่นไปเรื่อยๆระบบก็จะเปิดไปเรื่อยๆเนาะ auto มีไหมนะ auto มีแต่หัววันเลยครับผม กดคูณ2ก็มีแต่หัววันแล้วนะ อันนี้อาจจะมี setting ปิด skill นะครับผมนี่ มีบอกหมดนะครับผม skill ใช้ครั้งเดียวนะ skill ปิด skill ก็ได้นะไม่ปิด skill ก็ได้ แต่ผมไม่ปิดนะดูก่อนนะ เนี่ยปล่อย auto ไปเลย แต่ผมไม่ชอบ auto ว่ะจะ อ๋อเล่นคูณ3ได้นะฮะ อย่างนี้เขายังชั่วเล่นแต่หัววันเลยฮะ นี่คูณ3เลยเดี๋ยวผมจะดู skill นะไอตัวนี้ นี่ skill ตัวนี้ครับผม buff นะ buff โล่ buff อะไรวะเนี่ย barrier อันนี้ heal skill นี้ไม่เท่าไหร่นะนี่ buff โล่ นี่มีท่าไม่ตายด้วยนี่ นี่ฮะมีท่าไม่ตายด้วยมี3 skill 4 skill นะฮะถ้า พอใช้ท่าไม่ตายแล้วภาพสวยขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ น่าเล่นน่าเล่นอย่างนี้น่าเล่นเลย <laughs> โดน นะครับผม อันนี้มันโหมดหาเงินนะอันนี้โหมดหาเงิน มีโหมดหาเงิน wave 1 wave 2เนาะ เดี๋ยวค่อยหานะผมเล่นโหมดอันนี้ก่อนนะ นี่โหมด story อันนี้ free quest เปิดแล้วเนาะที่ผมพาไปตะกี้นะฮะนี่ โหมดหาน้ำยาอัพตัวละครโหมดหาของนะต่างๆนะคัมภีร์ เดี๋ยวน้ำยาเราหาก่อนดีกว่าเราไม่มีน้ำยาอัพ เอ้ยตัวตะกี้ใช้ได้เนี่ย buff ดีนะผม ต้องลองเรื่อยๆลองหลายๆตัวเนาะ มานะฮะอีกโหมดหนึ่งภาพนี้ดูดีนะครับผม นี่ครับผม โจมตีหมู่ด้วยนะจ๊ะจะบอกให้นะสายเวทด้วยนะ ฮิวดีครับรออะไร จะใช้ skill 2สักหน่อยเอ้า skill 2โอ้แรงอยู่ครับผมขนาดเป็นเลเวล1นี่กลางโลไม่ต้องกลัว โช โช ผ่านแล้วนะฮะสบายสบาย หิวก่อนนะผมโอ้ยตายก่อนนะอุตส่าห์จะดูท่าไม่ตายหน่อย แจ๋วเลยครับมี4 skill เลยนะผมนะ เอ้ยเล่นแล้วติดลมนะฮะงานนี้ <laughs> จะแนะนำคลิปสั้นๆก็กลายจะติดลมซะแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ดีมากเลยนะ ใช้รู้สึกดีมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครนะ รีคัสเปิดกระชา ไม่น่าจะมีของเปิดนะผม โอ้โห 3,000 เพชร ฟรี500ไหนอะเปิดไม่ได้ฟรี 3,000 เพชร โอ้ งั้นก็ดูที่ทีมนะ ไม่รู้มันอัพตัวละครตรงไหนนะผมก็ยังหาไม่เจอเลยนี่หรือเปล่า ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะอัพตัวทองก่อนนะนี่ไงตัวทองผมมี3ตัวนี่ไง ทำไมตัวนี้หาไม่เจอวะ งง นี่อัพเลเวลนะครับผม นี่ อัพไปเลเวล10ได้นะครับผม พอ เนี่ยขอบทองผมมีตั้งหลายตัวนะ ทำไมผมอัพไม่ได้วะ อันนี้ก็อัพไปเลยครับผม เลเวล10 ตัวนี้อัพไปเลยเลเวล20เลยก็ได้นะ ว่ารู้สึกว่าใช้แล้วดีมาก โอเคลุย ทำไมผมไม่เห็นวะขอบทองมันหายไปในตัว นี่เราใช้เมนใช้ นี่ไง เดี๋ยวนะ ตัวนี้ผมใช้อยู่เนาะ ตัวนี้อ่ะ หัวสีฟ้าไม่ใช่ขอบทองนะตรงนี้ขอบทองอยู่นี่ อันนี้สาอัพนะผม นี่ขอบทองหมดแล้วทุกตัวนะผม <laughs> ลุย โอเค เสียดาย สานั่นแล้วนะ อุตส่าห์อัพเลเวลแล้ว ดันไปอัพผิดตัวละครเนี่ยผม นี่ชุดนี้นะฮะขอบทองหมดเลย เปิดมาตัวทอง3ตัวเลยนะผมนะ มันแจกค่อนข้างจะเยอะนะเกมนี้ก็ นี่ ตัวนี้เป็นหอกจัดอยู่แล้วตัวเวท เอ้า นี่ไงตัวเวท ฮิวไป อ๋อตัวนี้เป็นตัวฮิวหมู่ดีมากเลย เฮ้ยอย่างนี้เจ๋งว่ะ นี่ อันนี้ก็ skill หมู่นะ ดีว่ะ นี่ก็ skill หมู่นะผม buff นะนี่ฮะ ตูมโคตรแรงนะฮะเป้าเดียว แจ๋วนะฮะเซตนี้ มีฮิวเดี่ยวมีฮิวหมู่นะฮะ มี damage แต่เลเวลยังเบาอยู่นะ เลเวลยังเบาอยู่นะ ตะกี้ไปอัพตัวที่ไม่ได้ใช้เยอะเลย ได้คนน้ำยามานะผมก็ประมาณนี้เลยครับผมภาพสวยๆแบบนี้ ก็น่าเล่นมากนะ แต่ช่องผมแม่งเกมมันเต็มแล้วอะนะเดี๋ยวรอมันเข้าไทยก่อนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ เล่นให้ดูอีกตานะผม ก็ใครที่ชอบแนวแบบนี้น่ารักน่ารักเกมตัวละครดีๆแบบนี้ ก็มาเล่นกันได้นะโหลดเดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดมาให้ด้วยนะ ทิ้ง VPN ให้ด้วยนะฮะ เอามาใช้กัน ในโปรแกรมจำลองก็ต้องเล่นโปรแกรมจำลอง Nox นะฮะ Nox Player นะฮะไปโหลดมา ตอนแรกผมก็ใช้ BlueStacks แม่งเข้าไม่ได้เลยนะผม เอา auto ออกไปนะฮะฮิว นี่ ฮิว นี่กลางโล่นะฮะไม่อยากใช้ทำให้ตายเร็วนะฮะ นี่ฮะถ้าไม่ตาย บัฟนะฮะ ประมาณนี้เลยครับยังไงก็ฝากช่อง mtogame ด้วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะเกมนี้ก็ได้ทำคลิปแนะนำสักทีนะก็มันเข้ามาสักประมาณหลายวันอยู่ 3-4-5 วันเนี่ย 3-4 วันแหละแต่มันยัง <laughs> เล่นใน BlueStacks ไม่ได้นะต่อ VPN แล้ว ไม่ได้นะต้องมาต่อ VPN นะฮะใน BlueStacks ไม่ได้นะต้องต่อ VPN แล้วก็เล่นใน Nox นะฮะส่วนมือถือไม่มีปัญหานะต่อ VPN ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะกด Subscribe ด้วยก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม